ก้มอย่างนี้ก้มอย่างนี้เออแล้วก็มืออย่างนี้
อ่าอ่า
เออ
หน้าหน้าต้องเขม็งหน้าต้องเขม็ง
เอา เอาตรงพี่มีเรื่องคนแรก
สวัสดีครับผมโตศักดิ์สิทธิ์นะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับผมไปเห็นคลิปฉลองวันปีใหม่ของ Good Day มันครับตกใจเหมือนกันว่านี่มันเฮ้ยมันเป็นบริษัท Entertainment หรือว่าเป็นบริษัทสอนเต้นด้วยเพราะแต่ละคนท่าเต้นมันแบบ อะไรวะคิดได้ไงวะอะไรเงี้ย อะไรวะคิดได้ไงวะอะไรเงี้ยไม่คนหรือหนอนวะทำไมแบบมีท่าโยกท่าอะไรไม่รู้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยขอให้คัดเฉพาะตัวที่จี๊ดเลยของ Good Day มาสอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วิธีเต้นสงกรานต์นี้อยากดูไหมฮะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบเซิร์ฟออเดอร์ให้ดูก่อนมา บอกเลยว่าเทปนี้กูฮาแน่ <laughs> กติกาในวันนี้นะครับก็คือน้องๆ Good Day จะมาสอนผมเต้นนะครับแต่การที่เราจะผ่านไปแต่ละท่าเนี่ยเราต้องมีกรรมการครับกรรมการต้องให้สามผ่านทุกคนถึงจะได้ไปเต้นท่าต่อไปเรียนเชิญกรรมการเลยครับผมวันนี้ โอ้โห
สวัสดีครับพี่โต
ทางนี้ นี่ทางนี้ครับผมแนะนำตัวหน่อยครับกรรมการครับ
ผมเจครับผม
ค่ะโบค่ะ
หมอครับ
บอกเลยครับว่าวันนี้ถ้าพี่โตเต้นไม่ดีก็ไม่มีทางผ่านพวกผมแล้วครับ
จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับใน
อืม
ฝีมือวันนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยครับ
ไม่มีอะไรมากค่ะก็ไม่พูดมากเจ็บคอไม่พูดมากเจ็บคอแต่พี่โตอ่ะต้องเต้นให้เป๊ะ feeling ต้องได้ทุกอย่างหน้าตาปากจมูกหูทุกอย่างต้องเป๊ะ
โอ้โหเยอะเยอะไปเยอะไป
โอ้ย
เอาไปไม่พูดมากเจ็บคอไม่พูดมากเจ็บคอ
ได้ แนะนำกรรมการเสร็จแล้วตอนนี้กรรมการเข้าประจำที่นะครับทวนกติกาอีกหนึ่งทีก็คือทุกท่าจะผ่านได้ต่อเมื่อกรรมการให้ผ่านไหนลองให้ผ่านสิครับ
อ๋อพี่โทษโทษโทษพี่โทษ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 
อ๋อครับผมแม่ ตลกแล้วเราอะนี่นี่คือผ่านเท่านั้นถึงจะผ่านไปได้นะครับคนแรกในวันนี้นะครับซึ่งจะมาเป็นโค้ชผมเขาบอกว่าคนนี้คือแชมป์ตัวท็อปที่สุดของ
ครับ
Good Day นะครับน้องโบครับ
ไปว้าว
หนูเป็นคนแรกเนาะแล้วก็จะสอนแล้วหนูเป็นผู้หญิงด้วยหนูก็จะสอนท่าแบบผู้ชายแบบเบาๆละกันเขาเรียกว่าเป็นท่าทางไหน
ครับ
ทางไหนอ๋อ
ทางไหน
ชื่อท่าน่าสนใจทาง
อ๋อทางไหน
ใช่ท่าทางไหนอันดับแรกก็ขาเอาขาก่อนขา
ไหน
ครับ
อย่างนี้เลยค่ะที่ที่คุณทำเมื่อกี้แล้วองศาตัวก็อย่างนี้ก็อย่างนี้เออแล้วก็มืออย่างนี้
อ่าอ่า
เออชี้ด้วย
เออ ถ้าถ้าดนตรีขึ้นพี่ก็ไปเลยไปแบบ
เอาไปเลยจ้า
ทางไหน ใช่ไปทางทางไหนไปทางไหนอะไร
ไปไหน
วิธีวิธีอ่ะวิธี
อย่างเงี้ย
อ๋อ
เดินทางไหนนะครับสำหรับผู้ชมที่ดูอยู่นะครับทางไหนก็คือเอาขา
ใช่
ทำเองไม่ต้องไปสอนเขาอีก ทางนี้แล้วก็ก้นลงเนี่ย จัดมา อ่าพอ
โอ้โหดูมือฮะมือวนด้วยวนมือด้วย
<laughs> ขยายให้ขยายให้
อ่าขยายขยายท่าต่อต่อยอดท่า
อาจสิเกิดอยู่
เอาพอ ก่อนอื่นให้เจ้าของท่าคอมเมนต์ก่อนดีกว่าครับ
ความจริงก็ท่าก็เป๊ะนะคะ แต่ว่าสีหน้าแล้วก็ feeling มันยังแบบ ไม่ได้อะมันมัน มันยังไม่ได้อะค่ะ แต่ก็ให้ให้ผ่านละกันค่ะ
ไงครับ หลังจากที่ได้ดูพี่โตเต้นแล้วนะครับก็ต้องบอกว่านี่คือตัวอย่างบุคลากรที่เต้นได้ดีมากครับผม
คล้ายคลึงนะฮะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าจะรักษาความมาตรฐานนี้ได้คงเส้นคงวาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูท่าต่อไปนะครับแต่ท่านี้ผมให้ผ่านครับผม
ครับผม
สำหรับท่านี้นะชื่อท่าชื่อท่าอะไรนะครับ
ท่าไหน
ผมให้ผ่านครับ อืม
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะท่านี้ ง่ายๆ
ไม่แนะนำตัวก่อนไหมครับ
นัชชีค่ะ
ครับ
ท่านี้เนี่ยง่ายๆ มี inspiration มาจากรายการสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สไตล์
โอเคโอ้โหดีมากครับ
รายการไหนครับเนี่ย
เริ่มรายการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกครั้งใช่ไหมคะ
ครับไหว้
ก็จะเป็นไหว้ใช่ไหมคะ
ครับ
กางขานิดหน่อยค่ะ
อืมการขานิดหน่อย
ครับ
แล้วก็ย่อลงมานิดหน่อย ไปข้างหน้าหน่อย อย่างนี้ค่ะ แต่มันจะมีกิมมิคนิดนึงก็คือตึ๊ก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 อย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อท่านี้เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ inspire มาจากท่านี้ใช่ไหม
นี่จากรายการเราเลยผมสอบเรียนครับผม
พร้อมสอบแล้วครับลุยครับ
มาครับผม
ก็น่ารักเลยไหมครับ
ไป ไป โอเคฮะท่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สไตล์นะครับผมเป็นท่าที่ยากแยกชิ้นส่วนเยอะฉะนั้นแล้วผมให้ผ่านครับเพราะว่าสีหน้าก็พี่โตก็เต้นได้อยู่
โอเคครับผมไม่ผ่านครับผม
ครับ
ก็
ครับ
ไม่พูดมากค่ะ เจ็บคอแบบผ่านค่ะ
ท่าเต้นนี้นะฮะส่งตรงมาจากลำพูนฮะก็คือจังหวัดลำพูนนั่นเองนะครับ
อ่าครับผม
นะฮะเราขึ้นชื่อเรื่องความอ่อนช้อยและ
อ๋อ
ตะต่อนยอนนะครับ
อ่าตาตอนย้อน
ต้องมีการรำ
ได้ inspiration มาจากการโปรยสวยดอกครับอย่างนี้นะฮะ
อะไรนะครับผม อ๋อ
อันนี้นะครับเอ่อมันจะต้องมี step ด้วยนะฮะก่อน
นี่ไม่จบอีกครับนี่ไม่จบอีกครับอ๋อ
ก่อน ต้องไม่จบครับไม่จบไม่จบ
ครับทีนี้ครับฮะ
มี step เท้านะครับเดินหน้าสองก้าวถอยหลังสองก้าวนะครับไปครับหนึ่งสองสามสี่
ครับ โอเคอ่ะ
ต่อไปนะเราจะ
ต่อไป step
ครับ
มาผสมผสานกับท่า
ต่อไป
step มืออย่างนี้นะฮะมันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ
อ๋อ
เอาใหม่แป๊บนึงนะไอ้ไอ้ไอ้เก็บดอกรู้ไอ้นี่หายไปไหนวะ
เออเก็บดอกหาย
มันหายไปไหนวะไอ้บัดดี้
มันเป็น inspiration อ่ะทำช้าๆปึ๊บ
อ๋อ
อ๋อเป็นพื้นฐานก่อน
อ่า
ลองกับเพลง
อ่ะขอลอง
อ่ะลองกับเพลงแล้วก็บัดดี้
อ่าลองกับเพลงก่อนครั้งแรกลองไปพร้อมกันมาครับผม อ่ะดูบัดดี้ก่อนนะครับผมมา
อ๋อ
เออ เออเอาไปพี่โต
มันเริ่มเป็นอย่างนี้แล้ว
มีการออกช้อยเอาเสร็จแล้วว่าไงครับโต
เออ
มือไปอ่ะ
ที่
มือไปเลยมือมาเลย
ทีนี้เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเออรู้สึกว่ามันมีพลังงานบางอย่างในใน
มันเป็นการ เป็นการปลดปล่อย
มีพลังงานบางอย่างเกิดขึ้น
เอ้ยเออ ดอกไม้ไม่ออกนะแต่จะเป็นตูดออกแทน
โดดออกรัวๆเลยครับผม ต้องบอกว่าพลังเอวช่วยพี่โตในท่านี้ไว้รัวๆเลยนะครับผมเอา
ว่าไงนะเจว่าไงนะเจ
เอา เอา มาแล้ว
มือมันไปเอง
ผ่านไปเลยครับไม่ต้องคิดครับผม
ท่านี้ผมก็ให้ผ่านเหมือนกันครับ
ไม่พูดเยอะดีกว่าค่ะ
เจ็บคออีกไหม
เจ็บคอ
ปวดฟันคุด <laughs> ปาค่ะ
นะครับ
สวัสดีครับพี่โต
ครับผม
จะมาสอนพี่โตท่าง่ายๆแล้วกัน
ครับ
เนื่องจากพี่โตเป็นนักกีฬา
ครับ
มาท่าสับขาหลอกครับ
นี่สับขาหลอกครับนี่สับรางหลอก
อ๋อ
พี่หมายถึงใครครับผม
จ้องตาคู่ต่อสู้ก่อน
โอเคครับ
จ้องตาคู่ต่อสู้ปุ๊บ
มันเตะบอลเลย
อ่า
ย่อลงมาย่อลงมาดู
งั้นลง
น่าสนใจ
ตามสเต็ปเพลงค่อยๆช้า
ครับผม
เฮ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
ๆช้าๆก่อน ช้าก่อน
ช้าก่อนช้าก่อน
แค่นี้เลยอ่ะ
แค่นี้เลยครับ
มันจะเป็นไงครับ
พอเพลงมาปุ๊บมันจะเร็วๆเงี้ย
เออมาแล้วไป
โอ้โห
เออ
ตอนแรกคิดในใจว่าสบายเลยกูสบายเลยกูแล้วง่ายแล้วเออง่ายแล้วอ๋อ
พร้อมสอบเรียนครับผม
เฮ้ยพร้อมเลยครับสบายมาก
มาครับผมเพลงมา
ฮะ
มีจังหวะอันนี
อ่า อ่านี่ดูก่อนนะคือศัตรู
้
ยังไงฮะ
ยังไง
อ่าเราเป็นกองหลังเราเป็นกองหลังยังไง
เออ
ฝากด้วย
เราเป็นกองหลัง
ถือว่ามีทักษะการสับรางได้ดี
สับขา
ครับอ๋อสับขาหรือว่าเตะบอลบ่อย
ขา อันนี้ต้องอันนี้ต้องให้พร้อมกันเลยอันนี้อันนี้บอกให้พร้อมกัน
อ่านี่มองไปเลย
ไม่พูดเยอะอ่ะผ่าน
ผ่านครับผม อ้าวไม่หลุดมาจาก
อ้าวน้อง
เรือนจำได้ครับ
อ่ะไม่ใช่ครับผมผมเป็นโค้ชครับผมคือผมบอกไว้ก่อนเลยว่าผมเนี่ยจัดจ้านย่านพระประแดงครับร้อนแรงย่านอาเซ
อ่า
สงกรานต์นี้ถ้าไม่เจอผมแสดงว่าผมป่วย
ไม่สบายเล่นน้ำไม่ได้
นะครับเล่นน้ำไม่ได้ ท่าที่ผมจะนำเสนอกับพี่โตในวันนี้
ครับ ครับคุณลิง
มีชื่อว่าไก่จิกเด็กตายเด็กตายที่ปากเกร็ด
ปลาโอ่ง
ปัดกอปากเกตปากเกต
ปากเกร็ด คุณโตคุณอย่าเถียงผมผมเป็นโค้ช
อ๋อ
หักเขาหักมุม
โอ้ปลาเกล็ดครับผม
ครับท่านี้บอกแล้วว่ามีไก่เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น นี่
อะ
dynamic ของไก่
อ๋อ
คออยู่กับที่
ตอนนี้ทำผมกำลังมองคอคุณอยู่ผมกำลังมองคอคุณอยู่
อ๋อไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น
เอาไง
อ๋อผม ผมอ้วนครับเฮ้ย อันนี้อันนี้รายการอะไรครับเนี่ยจริงจบไอ้ตรงสับขาหลอกเลยได้เลยนะเนี่ยไม่ต้องถึงผมก็ได้หน้ามันต้องมาหน้าสนุกไม่สนุกอยู่ที่หน้าอยู่แล้ว feeling ต้องมาครับผม
ครับผม
คออย่างนี้ก่อนเลย
อุ้ยเป็น
ทำก่อนทำตามพี่
เป็นไก่เลย
อันดับแรก สมองตาโหมสมเสียงมา
อ๋
นี่
อจ้องเลย
นี่ครับขาอ้าออกครับประมาณนี้ถูกต้องครับพี่แขนประมาณนี้เราเหมือนไก่ยัง
อ่ะ
ฮะ
ปุ๊บมือมือมือนี้มือจะปล่อยเป็นฟรีมือคือฟรีสไตล์นะครับพี่นี่ครับผมแล้วก็เต้น
อ่ะ
แต่คอแต่คอมันจะยากตรงนี้
อ๋อ ครับ
ไวไวจะเป็นแบบนี้
โอ้ยยากโคตร
เหมือน
พอจำได้ไหมอันนี้อันนี้เดี๋ยวคร่าวๆก่อนผมจะไปให้อย่างช้าๆอันนี้ครับมือมือปล่อยฟรีสไตล์ขาอ้าออกครับผม
โอ้
เออเออ
เฮ้ย
เออ
เอาว่าเอาว่า
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
ไม่หาเรื่องคนอื่นเอาว่า
เอาเฮ้ย
เอาว่าเฮ้ย
เอาตรงพี่มีเรื่องคนแรก
คือพี่บอกเลยถ้าพี่ไปเที่ยวแล้วเพื่อนพี่เต้นอย่างนี้นะกูยืนห่างๆเลยกูยืนห่างๆเลยกู
ไม่ได้แน่แต่พี่ต้องวันนี้ผมเป็นโค้ชพี่ก็ต้องทำให้ได้แหละ
อ๋อโอเคโอเค
อ้าว
อ่ะพอไหมครับพี่โต
พร้อมครับ
สรุปท่าผมชื่ออะไรครับพี่
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเอ้ยไม่ใช่ไก่จิกเด็กตายที่ปากเกร็ด
ขอบคุณครับผมถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
ครับผม
อ่า
อ่า โอเค
มาครับเริ่ม ท่านี้ผมบอกก่อนเลยผมให้ผ่าน
โอเคผมให้ผ่านแล้วกันฮะ
อ๋อใจอ่อน
เห็นในความพยายามของของพี่โตแต่ก็
อ่า
แต่ก็
เฮ้ย
ให้ผ่านละกันค่ะ
อ่า ท่านี้ชื่อท่าว่าปักหมุดมึงหยุดเลยมึงหยุดเลย
อะไรเป็นอะไรขึ้นอะไรเนี่ย
อารมณ์แบบไบโพล่า
อ๋อไปเวลา
โอเคฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการเต้นให้พี่โตดูก่อนเดี๋ยวพี่โตนั่งตรงนู้นได้นะครับ
ครับผมเอาไปได้
โอ้ยโอ้โห
เพราะว่าเป็นการใช้เนื้อที่
ได้
ใช้พื้นที่เยอะเลยเหรอ
จริงๆนะ ต้องใช้สองกล้อง
ครับผม
ไม่สอนจังหวะเลยเหรอ
จังหวะหนึ่งสองสามสี่แน่นอนเลยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
เอ้ยเอ้ย เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เริ่มจากนี้เลยฮะ
ยังไงครับผม
ก่อนทุกคนเลยปักก่อนปักหมุดปึ๊บ
เออ เออ อ่า
เอาไปไหมฮะ
อันนี้โอเคครับผม ขอความรู้สึกครับผมตอนเห็นท่าเต้นนี่ครั้งแรกครับผมพี่โต
ปักหมุดเนี่ย
ปักหมุด
ปักหมุดครับผม
นี่ปากค้างเลยเนี่ยนี่ปากค้างเลยเนี่ย ภาคมาเลยว่าจะเอาแบบแบบปักหมุดและปักลุกปักหมุดแบบบอกรักหรือปักบุกแบบ
อ๋อเลือกเลย
อ่าให้ผมเลือกเลยเหรอพี่อ่าลันลาลันลา
ได้
ลันลาแบบ
ได้เลยได้เลยนะ
อ่าโอเคครับ
ไอ้คิดไอ้คิดถือว่าสอบยังครับผม
หมุนติ้วเลยหมุนติ้วเลยไม่คิดสอบแล้ว
นึกว่ายังไม่สอบ
เนี่ยฮะ
ไม่นี่ไม่สอบมาแย่แล้วเมื่อกี้
อ๋อโลกหมุนแล้วนะเนี่ย
โลกหมุนแล้ว
ถือว่าพี่โตมีพัฒนาการที่ดีมาก
ครับผม
ปักหมุดเป็นท่าที่คน advance เท่านั้นที่จะเต้นได้
จริง
อืม
ฉะนั้นแล้วผมให้ผ่านครับ
ผ่านครับผม
ครับ
ผ่านก็ได้ค่ะ
ตอนนี้นะครับเรามีท่าพร้อมทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราไปหาสงกรานต์รอบออฟฟิศดีกว่า คุ้มเวลานะ วันนี้นะครับเราจะมาสวัสดีวันสงกรานต์ออฟฟิศ Good Day กันนะครับเรามีท่าเต้นพร้อมแล้วพูดมันง่ายไปครับเราจะมาเต้นบนออฟฟิศเลย ข้างหลังพร้อมไหมฮะ music มาทางไหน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  ห้าสองห้าสอง สวัสดีครับ เดี๋ยวดีครับสวัสดีครับ เออ เออ ให้ความร่วมมือดีมาก ขอท่าดีไหมครับขอท่านี้ อันนี้ เออเออ กระโดดมาเออ โอ้เขาบอกว่าท่าสับขาหลอก ไปหาเด็กคนนี้จากไหนเนี่ย
หลังจะไปทำตามมันบ้างนะ
กู กู
หลังจะไปทำตามมันบ้างนะ
กูกูกูเหนื่อยเลยกูบอก เป็นไงบ้างครับวันนี้ตอนนี้คุณก็คงมีท่าเต้นไว้ให้เต้นในสงกรานต์นี้นะครับก็ขอให้มีความสุขมากขอให้ท่าเต้นโดนใจนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขมากในวันสงกรานต์นี้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับโอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับสวัสดีวันสงกรานต์ครับ